สำหรับในการทดลองสายตัว Huawei Band 8 ที่เป็นแบบไนลอนสีส้มนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานผมว่ามันใช้งานได้ง่าย เพราะว่ามันก็แค่ใส่สายแล้วก็ล็อกได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ กับราคาของมันนะครับก็คือตัวนี้จะไม่ได้ขายสายแยกนะครับ แต่ว่าจะมาพร้อมกับ body ที่เป็นสีดำนะครับ อย่างที่เราได้เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ กับราคาของมันก็อยู่ในช่วง 2,199 บาทนะครับ เห็นบอกว่าในช่วงที่เปิดจองตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ช่วงวันที่ 23 นะครับ มิถุนายนจนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนั้น ราคาของมันจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าจับต้องได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพียงอยู่ที่ 1,499 บาทนะครับ แต่ว่าการซื้อนั้นจะอยู่ที่ Lazada เท่านั้น แล้วก็จะแถม accessory ก็คือตัวของกระเป๋าที่เป็น storage bag ของทาง Huawei นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ มีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งสำหรับสายแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่เหงื่อออกง่าย หรือว่าเป็นคนที่ต้องยุ่งอะไรเกี่ยวกับน้ำเยอะเนี่ยไอสายตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการเป็นอับได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า edition พิเศษตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับทุกคน ดังนั้นก็คือเลือกตามความเหมาะสมดีกว่า เพราะว่าสายของทาง Huawei Band 8 นั้นก็จะมีให้เลือกทั้งหมดหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็เราปิดท้ายเท่านี้ในตัวของรีวิวสาย Huawei Band นะครับ และเดี๋ยวเราจะมีspecial อีกอันหนึ่งท้ายคลิปนี้นะครับ ก็คือเราจะไปนำสีชมพูว่าสีชมพูนั้นนะจะมีความแตกต่างกับสีอื่นๆอย่างไรเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างนี้ แล้วก็ใน Facebook.com/bigglive บอกเช่นเคยครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสายนาฬิกาของ Huawei Band ทุกรุ่นนั้นน่ะสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนแตกต่างกันนะครับสำหรับ Band 8 นั้นก็จะมีสายหลากหลายให้เลือกนะครับหนึ่งในนั้นคือสายตัวนี้ครับเป็นสายแบบสปอร์ตนั่นเองครับเป็นผ้าที่มีการออกแบบเพื่อการป้องกันการเหงื่อได้อย่างดีนะครับ โดยจะเป็นสายสีส้มแบบนี้นะครับ ในการปรับระดับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะแบบนี้นั่นเอง ทีนี้เราจะมาลองติดตั้งกันนะครับ ว่ามันสามารถติดตั้งได้อย่างไรนะครับ กับตัวของ Band 8 นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็1นะครับ เราก็ต้องพลิกไปที่ด้านล่างก่อน พอพลิกด้านล่างเสร็จนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องสังเกตก็คือมันจะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มนะครับ จากนั้นกดปุ่มให้ตัวสายนั้นเด้งออกมานะครับ อาจจะใช้มือเดียวหรือ 2 มือก็ได้ในการที่กดนะครับ กดเนี่ยมันอาจจะทำให้บังแล้วมองไม่เห็นนิดนึงนะครับอันนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย กดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัวสายก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาสายนั้น เก็บไว้ที่ปลอดภัยก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่สายจะหายนั้นก็มีสูงเหมือนกันนะครับอ่ะวิธีการต่อมานะครับ ในการติดตั้งคือสายเนี่ยมันจะเป็นแยกส่วนแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่แยกมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าติดยังไงนะครับ แต่วิธีการประกบคือประกบแบบนี้นะฮะทีนี้เราก็ด้านหนึ่งนะครับล็อกเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับล็อก ปึ๊บแค่นี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งปรับระดับให้เรียบร้อยนะครับ หรือจะปรับที่หลังก็ได้นะครับ เนี่ยของผมก็คือใช้ระดับนี้เกือบสุดของตีนตุ๊กแกนะครับ ก็กดเข้าไปครับ นี่เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะครับ แล้วก็วิธีการใส่ก็ง่าย ๆครับ แต่ว่าอันนี้ข้อมือผมใหญ่นะฮะเนี่ยโอ้โหก็แทบสุดเลยนะครับ พอสุดเนี่ยมันจะยากแล้วในการที่จะดึงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะ ดึงแล้วก็หักมุมนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยใส่เข้าไปจะดีกว่านะฮะนี่ เพื่อให้ตัวของสายนั้นพอดี หลังจากนั้นเราก็ดึงนะครับ ดึงให้ตัวสายตีนตุ๊กแกลงมาตามที่เราต้องการแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดล็อกเนี่ยครับก็เรียบร้อยใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้ากลับด้านคุณก็แค่ ใส่ใหม่นะครับ ให้มันไม่กลับด้านแค่นั้นเองนะครับ อันนี้จะใส่เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ถนัดมือขวามากกว่ามือซ้ายนะครับ อ่ะหรือ วิธีที่ผมใช้ง่ายสุดคือ ผมก็ใส่แบบนี้ไป นี่ก็ได้ เนี่ยครับ แล้วก็ดึงเหมือนกัน ไม่ต้องรัดแน่นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลือดไม่เดินนะฮะ เนี่ยครับ ก็เรียบร้อยสามารถที่จะ ใส่ได้แล้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่ใช้งานจริงของตัวสายแบบนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันครับ คนที่เคยดูรีวิว Huawei Band 8 ก็คงจะรู้กันดีนะครับ ว่าผมอธิบายว่ามันมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือจะมีสีดำนะครับ สีเขียว แล้วก็สี edition พิเศษสีชมพูจะเป็นแบบเหมือนซากุระเลยนะครับ แต่ว่าล่าสุด Huawei นั้นก็ออกสีใหม่นะครับ เพื่อรองรับกับงานที่จัดโดย partner ของเขาคือ Lazada นั่นเองครับ โดยการออก edition พิเศษที่จะเป็นสีส้มนะครับ และก็เป็นสายไนลอน ครั้งแรกของ Huawei Band Series ที่ทำแบบนี้ แล้วก็มาขายในประเทศไทยนะครับ กับตัวของไนลอน สีส้มนะครับ แต่ว่าตรงกลางน่าจะเป็นสีดำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าสายตัวนี้มันมีหน้าตาอย่างไรและมันใส่ง่ายหรือไม่นะครับ พร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันสำหรับ Huawei Band 8 สีชมพูนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่คล้ายๆเดิม แต่ว่ามันก็มีเรื่องให้สังเกตอยู่นะครับ ตัวของมันนั่นเองครับ อ่ะวิธีการก็คือเราก็แกะกล่องมาปกติ ตัวนาฬิกาจะอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับ แล้วก็ สายชาร์จมาให้นะครับอันนี้จะเป็นตัวสายชาร์จของมันนะครับ แล้วก็จะเป็น คู่มือต่างๆ แบบนี้นั่นเองครับ เนี่ยครับแบบนี้โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างระหว่างสีตัวนี้กับสีดำนะครับ โดยสีดำนั้นจะเป็นสายปกตินะครับ ไม่ใช่เป็นสายไนลอนที่เราจะ present ให้คุณดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในตัวของ Huawei Band 8 สีชมพูครับ สำหรับความแตกต่างของสีชมพูนะครับ ก็คือ การตกแต่งของมันนะครับ เมื่อเทียบกับสีดำที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ตรงนี้นะครับ สีของมันจะเป็นสีแบบ rose gold นะครับ ก็สวยงามดีใช้ได้เหมาะกับผู้หญิงนะครับ แล้วก็ปุ่มกดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ความยาวของสายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสีชมพูนั้นจากทางหัวเว่ยนั้นได้พูดเอาไว้ว่ามันออกแบบเพื่อผู้หญิงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมว่าสายอ่ะมันเทียบกับตัวของสีดำมันจะสั้นกว่านะครับอ่ะในเมื่อว่าเรามีงี้ปุ๊บอะเดี๋ยวเราจะเทียบกับสีดำให้ดูก่อนที่เราจะต้องเอาสีดำไปสลับกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเจ้าสายสีดำนั้นอ่ะมันมีความยาวกว่านะครับ เนี่ยตรงข้อด้านหลังตรงนี้นะครับ มันมีความยาวมากกว่าอย่างชัดเจนอันนี้คือผมวางให้มันเท่ากันแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะดูได้แบบนี้เลยนะครับ เท่ากับว่าสายตัวนี้จะเหมาะกับผู้หญิง แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ตัวของหัวเว่ยเองก็จะมีสายที่เป็น option ให้เลือกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้คุณดูในลำดับถัดไปนะครับ โดยที่ในสาย option นี้เราจะให้คุณดูเป็นสีดำสีนี้นะครับ โอเคสำหรับในเรื่องของรูปร่างหน้าตานั้นก็จะประมาณคร่าวๆแบบนี้ก็คือต่างกันที่เรื่องของสายแล้วก็สีสันการตกแต่งครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ส่งท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับ Huawei Health นะครับ จะไม่สามารถดาวน์โหลดผ่านตัวของ Google Play Store ได้แล้ว แต่ว่าสามารถดาวน์โหลดผ่าน App Store ได้อยู่นะครับ App Store ของตัว iOS นะครับ โดยเราถ้าสแกนตัวนี้นะครับ ที่อยู่ข้างกล่องนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดจาก Android ได้ก็จะพาเข้าไปสู่เว็บไซต์ของ Huawei นั่นเอง โดยคุณสามารถที่จะใช้มือถือนะครับ แล้วก็สแกนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นกดปุ๊บ มันจะเข้าสู่เว็บไซต์ของ Huawei นะครับ ซึ่งเป็นของ App Gallery จากนั้นเราก็กดปุ่ม install via browser แบบนี้นะครับ เท่านี้ก็จะ เข้าสู่การติดตั้งนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือเราเข้าวันนี้เสร็จปุ๊บเรากด แบบนี้นะครับ แล้วก็กด install เท่านี้นะครับแอปพลิเคชันก็จะสามารถติดเข้ามาในเครื่องได้แล้วนั่นเองครับสำหรับคนที่สงสัยก็ทำให้ดูสั้นๆ โดยประมาณแบบนี้ครับ โดยคุณสามารถที่จะใช้มือถือนะครับ แล้วก็สแกนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นกดปุ๊บ มันจะเข้าสู่เว็บไซต์ของ Huawei นะครับ ซึ่งเป็นของ App Gallery จากนั้นเราก็กดปุ่ม install via browser แบบนี้นะครับ เท่านี้ก็จะ เข้าสู่การติดตั้งนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือเราเข้าวันนี้เสร็จปุ๊บเรากด แบบนี้นะครับ แล้วก็กด install เท่านี้นะครับแอปพลิเคชันก็จะสามารถติดเข้ามาในเครื่องได้แล้วนั่นเองครับสำหรับคนที่สงสัยก็ทำให้ดูสั้นๆ โดยประมาณแบบนี้ครับ